สบายดี
สวัสดีครับ
มินตาสาวลาว
พ่อใหญ่สำริดครับ
มื้อนี้เราจะมา
เมื่อเมื่อนี้จะมา <laughs> ได้ถุงยางมาแล้ว
เอาถุงยางมาเฮ็ดหยัง
จะมาจับกบ
จับกบบ่
จับกบ ปิดจ็อบกบมันเนี่ย มันเบิงเบิงก่อนว่ามันจะเหลือจากตัวมินตาว่าเหลือจากสองตัวปะ
แม่นข้อยเห็นแต่สองตัว
สองตัวมานี้เขาก็จะมาเฮ็ดไป มาจับไปเฮ็ดกิน
ต้มส้ม
นะครับ ต้มส้มนะครับ เบิ่งว่ามันจะเหลือจากตัวปิดจ็อบนะครับ
แม่น
ผมอ่าปีหน้าหรือว่าอันฝนฝนใหม่กบใหม่มาจังค่อยเลี้ยงใหม่เนาะ
แม่น แม่น
อ่ะเข้ามาเบิ่งอ่า
ก็คือ ก็คือเงินนั่นแหละ ถ้าเราเรามีแต่ใช้เราบ่หามันก็หมดเป็น
เออ แม่นมันมันต้องเติม
<laughs> แม่น
อ่าบ่แม่นว่ามีแล้วอย่าอย่าชะล่าใจเด้อครับอย่าอย่าไอ้อย่าประมาทก็คือมีแล้วใส่ไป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 มันก็เบิด
แม่น
อ่าคือจั่งกบคือกันเฮาเฮามีกบแล้วเฮากินไปกินไปมันก็เบิดเป็น
แม่น
เฮากินไปเลี้ยงไปเลี้ยงเติมไปคือจั่งผักหญ้าคือกัน อันใดว่ามันสิแก่แล้วเราก็ปลูกซ่อนไว้
แม่น
มันยังค่อยได้ได้กินต่อไปมา
แม่น ลางคนเนาะเงินน่ะเพิ่นอั่นโอ๊ยได้เงินเดือนแล้วไปกิน
อืม ไปกินเออ
ไปกินก่อน
ร้านใดแซ่บๆติ
ร้านใดแซ่บๆไปกินก่อนไปไปกิน
ไปเฮาไปกินว่าติ มานี่เบิดแล้ว
ส่วนหมู่ เบิด
ก่อนสิ้นเดือนก็ยืม
บ่พอยืมยืมไปเรื่อยๆยืมไปนั่นยืมไปนา
<laughs>
เนาะเรามาเบิ่งพ่อใหญ่จับกบบัดนี้
เอิ้งสิสิเอาอันนี้ออกมาเลย มันสิเหลือจาก
อืม มันเหลือจักโตเนาะ
สิเหลือจักโตพี่น้องเอ้ย
แต่เมื่อวานนี้ข้อยเห็นมีแต่สองตัวก็
หรือว่ามันออกได้
บ่รู้แหล้วคือหมดไวแท้วะ
เออบ่มีจักโตเด้เอ้า
เอ้า
เฮ้ย
บ่ได้กินซ้ำ
มันออกได้ติครับพี่น้องหรือว่ามันขุดรู
เมื่อวานเห็นมีสองตัวเด้
แปลกอีนี่แปลกดีหรือว่ามันโดดมันโดดโดดได้
อืม <laughs> บ่ได้กินกบซ้ำ <laughs> ข้อยว่าแล้วเห็นสองตัวเมื่อวานเนี่ย
เออเอ้า เขายังบ่ได้ไปไสอยู่
นี่
เออนี่เด้มันอยู่ในไงฮะ
<laughs> ได้แต่ตัวเดียวติว่ะ เพราะว่ามันเข้ารูเข้าไง
มัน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 ฤดูกาลเขาไงนี่ตัวหนึ่ง มันบ่ติ่งเลย
นี่ อือ
เบิ่งก่อนเบิ่งเบิ่งเบิ่งหลายๆก่อนนะ อืม เออ กบมันมันยามยามมันเข้าไงมันก็เข้า พี่ เออมันเข้าไงอีหลี
บ่ จักตัว
มันมันมันเฮ็ดเป็นโพรงไว้แม่มิน
<laughs> ระวังมันสิโดดออกเด้อจับอันถุงยางอันนั้นหั้นเด้อเออ
อืม มัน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 บ่ต้องการอาหารแล้วนะครับ ตอนนี้
อืม
มันบ่ต้องการอาหารแล้วก็คือเขาต้องการ อยู่ สร้างไข่ กบแม่เขาก็สิเฮ็ดให้มันเป็นไข่
อยู่ในน้ำมันบ่มีติเนาะ
โอ้ยบ่มีโอ้มีตัวหนึ่ง
เห็นบ่
อยู่ในน้ำมีตัวหนึ่ง
เห็นอยู่ว่ะ
มันนิ่งเลยแหม
โอ้
มันนิ่งเลย ได้ห้าตัวมันบ่แม่นสอง ได้ห้าตัว
ได้ห้าตัวพุ่นว่ะ
แม่น
หมดแล้วเนาะ
เบิดแล้ว
ปิดจ็อบงานบ่อกบ
บัดนี้เราก็ มาเบิ่ง ค้นหาบ่อนี่ก่อนมา ย่างๆมาทางพี่
อุ้ยอากาศเย็นเย็นพี่น้อง
อากาศมื้อนี้สิบเอ็ดองศา
แม่น เอามาเบิ่งบ่อนี่ แห้งหมดเลยเด้บ่ดีน่ะ บ่น่าจะมีดอก มื้อนั้นเราจับเบิดเลยเด้
อืมแม่น
เออ
มื้อนั้นมื้อนั้นเอาเบิดแล้วนะ
บ่น่าจะมีดอก หมด
ว่ามันสิขุดรูอยู่บ่
ว้ามักถั่วเราเป็นหมากแล้ว
เอ้า
นี่
เป็นดอกแล้ววะ
นี่ มักถั่วเป็นหมากแล้ว
เว้ย เอา เอานี่เอา
<laughs> นี่อันต้นนี้ได้กินอยู่
อืม ได้ห้าตัว
ได้ห้าตัวบ่
ได้กบห้าตัวครับพี่น้องปิดจ็อบอ่าก็คือเฮาเฮาเฮาก็จะบ่ได้อ่าเป็นห่วงเขาแต่ว่าที่จริงอ่าของธรรมชาติเขาก็บ่ต้องการที่ว่า
อืม แม่น
บ่ต้องการอาหารบ่ต้องการหยังอยู่แล้วเนาะภายใน
แม่น
สามเดือนบ่
แม่นแล้ว
ก่อน ก่อนที่ฝนจะตกเขาก็จะออกมาไข่จับคู่กันไข่อ่ะ อันนี้เฮาก็บ่เอาบ่บ่เฮ็ดนะครับเฮาเฮาบ่เอาแม่พันธุ์ไว้แล้วตอนแรกคิดอยู่ แล้วบัดนี้ ไปซื้อเป็นตัวมาเลี้ยงคือจั่งเก่าดีกว่า
เรามา เอาใบมะขาม
โอ้มีอยู่มีอยู่
มีบ่
<laughs>
มีอยู่บ่
ได้อยู่ได้อยู่
ระวังอันตัดถึกอันหมากอันนั้นนะ
ปลากระถินติ
เออ ผักกระถิน
มีอยู่มันถึงมีหน่อย อืม
เด้อยู่ทางนี้นี่เด้
โอ้นี่เด้
ทางนี้นะ นี่อยู่ทางนี้ ข้างหลังทางนี้บ่ก็ได้
โอ้นี่เด้
เออ เราก็เอาอันใบเออบ่แม่น
โอ้ มีหลายอยู่มีหลายอยู่
เออ แก่นมะขามใส่ <laughs> หมาเห่าแล้วบัดนี้ <laughs>
อืม
หมาเห่านะ
อืมได้หลายอยู่เด้ พี่
เอาทางใต้หลายหมาเหี่ยวใส่ <laughs>
อืมมันเหี่ยวบ่ถึงป่านนี้ดอก
อืม เก็บ
ไปไปเบิ่งต้นข้างนอกปะ
ไป
ไปไปเบิ่งอ่าหน้าบ้าน
ย่างไปอ่ะ
อืม
ย่างไปบ่
ย่างไป
ย่างเก็บใบมะขาม
แดด แดดดำแซม หนาวหนาวครับมื้อนี้ตอนนี้สิบ สิบเอ็ดองศา สิบเอ็ดองศามันก็หนาวเติบอยู่เด้ หนาวกว่าแอร์หนาวกว่าตู้เย็นพุ่นเด้ หนาวกว่าอยู่ในตู้เย็นยังวะ
ฮอดแล้วต้นมะขาม
โอ้โหโอ้งามตัวนี้งาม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 
งามบ่
งามเลย
เออมันกำลังปลงใหม่ดี
โอ้ย ยิ่งเก็บยิ่งป่ง
อืม
โอ้งามเลยมิน
บ่ต้องตัดอยู่ต่ำหลายมัน
บ่บ่เอาตัวต่ำกับพ่อละ
ขี้หมา เหี่ยวหมา
โอ้หลาย โอ้โห
โอ้ตาเวนกำลัง อู้ตาเวนกำลังส่องมางามงาม
ปาดโธ่ เดี๋ยวมันก็ป่งออกอีกเข้ามาตัดมัน
แม่น อันนี้
เอาเลยซ้ำนี่ พอละ
พอแล้วว่ะ
เออ
นี่ทางนี้งามงาม ใส่มันส้มๆนะสมสมกับ อยากกินส้มหั่นล่ะ
อ๋อมีลูกบ่ดิ มินตามีเด็กน้อยบ่ดิ
อยู่ ไปแคมถนนรถ เสียงรถแล่น
ก็อยู่ใกล้ๆบ้านเฮาล่ะพุ่นบ้านเฮา
เห็นเงาเจ้าของพร้อม อืมเห็นเงาเจ้าของพร้อม <laughs>
<laughs>
แต่กำนึงแล้วบ่
แม่นบักใหญ่เลย
พอแล้วบ่ซั่นน่ะ
พอละ พอละ
ไป
<laughs> ได้เบิ่งได้
พอแล้ว มีหญ้าพร้อม
หญ้าก็เออเคลียร์หญ้า งามงามบักบักขามอ่อนงามงาม
อืม ว่าโถผู้ ผู้ตัดใบมะขามก็หน้า หน้าแดงแดงเนาะ
<laughs> แดงเดียว <laughs> ป้าเฮาไปต้มส้มกบกินกัน
ไป อันนี้เฮา นึ่งมะกล้วย
หนึ่งอย่างมึงดู
นึ่งมะกล้วย เฮ็ดกล้วยตากแดด
โอ้หนึ่งละหนึ่งเราจะมาปอกตากแดด
แม่น
อ๋อเฮ็ดถนอมอาหารได้กินโดนนะ
แม่นแซ่บ
มะกล้วยมาตั้งแต่อัน
หวาน ประเทศลาวพู้นน่ะ
มาแต่ไอ้สวนของมินตานะครับ
มาจากสวน แม่น
แต่ว่าอาหารเช้าของมื้อนี้เฮาจะ อ่า อ่อมกบโอ้ยต้มส้มกบ
แม่น ต้ม
ไปเก็บมะขามอ่อนมาแล้วบู๊ได้หลายๆ
ใส่มะขามอ่อน
นี่ คน เพิ่น
อืม
กองอาญะเลยได้หลาย
ได้หลายอยู่เนาะ อืม
ก็เฮ็ดต้มส้มกินเช้านะครับ
แม่น
ส่วนในนี้บอยมินตาหรือว่าจะปิดคลิปไว้ซะก่อนเนาะ
ปิดคลิปเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ
เอาเอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะ
เจอกันคลิปหน้า
เจอกันคลิปหน้าคลิปต่อไป
แม่น
สวัสดีครับ